สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเดินหน้าอาเซียนในค่ำคืนนี้ อยู่กับผมเจษฎาสารทองครับ
และดิฉันทันชนกจงยศยิ่งค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ ASEAN Direct ของเราจะไปประเทศคู่ค้าที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราไปเริ่มต้นกันที่ ASEAN Headlines กันก่อนค่ะ
ASEAN Headlines ข่าวแรกนะครับ มาดูความคืบหน้า
ค่ะ
ของการค้นหาซากเครื่องบินอินโดนีเซียแอร์เอเชียกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากหนังสือพิมพ์ The Straits Times ของประเทศสิงคโปร์ครับ พาดหัวข่าวเอาไว้นะบอกว่า more than forty bodies believed to be from flight found says Navy นะครับ ทางด้านนาวิกโยธินของอินโดนีเซียได้ออกมานะฮะกล่าวว่าตอนนี้มีศพนะฮะราว สี่สิบ ศพเนี่ยได้ถูกค้นพบแล้วนะครับ จากสิ่งที่เชื่อว่าน่าจะเป็นเที่ยวบินที่มีการตกลงไปของสายการบินอินโดนีเซียแอร์เอเชียครับ ซึ่งตอนนี้นายบัมบังโซเอลิสโยครับหัวหน้าหน่วยงานค้นหาและกู้ภัยแห่งชาติของอินโดนีเซียครับออกมาบอกนะว่าตอนนี้เนี่ยมีชิ้นส่วนเนี่ยประมาณ สิบ ชิ้นนะครับที่มีขนาดใหญ่และเล็กที่ลอยอยู่บนผิวน้ำนะนอกชายฝั่งเกาะกาลิมันตัน ซึ่งเป็นการยืนยันแล้วนะครับว่าเป็นของเครื่องบินสายการบินอินโดนีเซียแอร์เอเชียเที่ยวบิน QZ แปดห้าศูนย์หนึ่ง ซึ่งหายไปนะครับ ซึ่งจากบริเวณที่มีการพบชิ้นส่วนเนี่ยนะครับไม่ไกลเลยจากจุดที่มีการรายงานว่ามีการส่งสัญญาณเข้ามาครั้งสุดท้ายที่มีเครื่องบินปรากฏอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็มีร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยหลายสิบร่างที่มีการค้นพบแล้วนะครับ แล้วก็คาดว่าการค้นหาเนี่ยจะดำเนินการต่อไป แล้วก็น่าจะมีการค้นพบร่างผู้เสียชีวิตนะครับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทางด้านของ ซี อี โอ ของเอเชียครับนายโทนี่เฟอร์นันเดสก็ได้ออกมาแสดงความเสียใจจากกับครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วด้วยนะครับซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ครั้งที่ สาม แล้วนะฮะของสายการบินที่มีความเกี่ยวข้องกับประเทศมาเลเซียที่เกิดอุบัติเหตุนะครับภายในปีนี้ครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับเรามาลองดูนะฮะถึงตลาดของการบินในเชิงพาณิชย์ในเอเชียเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะมีเหตุการณ์ร้ายๆเนี่ยเกิดขึ้นมานะครับแต่ว่าการเติบโตของตลาดการบินในภูมิภาคเอเชียนั้นถือว่าก้าวกระโดดไปอย่างมากนะครับเรามาดูกันนะฮะคาดการณ์กันว่าในอีก ยี่สิบ ปีต่อจากนี้ครับปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับตลาดของเอเชียโดยเฉพาะในภูมิภาคของเราเนี่ยนะครับจะมีการเติบโตขึ้นอย่างมากเลยนะครับทั้งนี้ครับตั้งแต่ในปีนี้นะครับที่มีประชากรเนี่ยที่มีการเดินทางเนี่ยนะอยู่ประมาณ สามพันสามร้อย ล้านคนนะฮะจะเพิ่มเป็น สอง เท่านะถึง เจ็ดพันสามร้อย กว่าล้านคนนะในอีกยี่สิบ
อื้อฮือ
ปีข้างหน้านะฮะ
นี่จินตนาการไม่ถูกเลยนะคะ อาจารย์ว่าตอนเครื่องบินขึ้นบินเนี่ย โอ้โฮ คงจะเต็มท้องฟ้าไปหมดเลย
ใช่นะครับเรามาดูตัวเลขนะฮะของประเทศที่กำลังจะมาเป็นผู้นำนะที่มีประชากรเนี่ยเคลื่อนย้ายกันทางอากาศยานมากเนี่ยนะครับมาดูตัวเลขนี้กันก่อนนะครับตัวเลขนี้เนี่ยนะครับจะเป็นจำนวนของประชากรนะที่จะมีการเดินทางกันทางเครื่องบินเนี่ยจะเห็นได้ว่าของเอเชียแปซิฟิกเนี่ยนะครับเราจะแซงหน้ายุโรปแล้วก็อเมริกาเหนือไปนะฮะโดยที่เราจะทิ้งนะฮะละตินอเมริกาทางตะวันออกกลางเนี่ยให้อยู่ในลำดับที่
ค่ะ
สี่ ห้า และ หก นะฮะเอเชียแปซิฟิกจะมาเป็นอันดับที่ หนึ่ง ครับ มาดูที่ตัวเลขของว่าประเทศไหนเนี่ยนะครับจะมีประชากรที่มีการเดินทางทางด้านเครื่องบินเนี่ยเยอะที่สุดกันบ้างนะครับเราเอาปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เป็นปีต้นเนี่ยนะครับตั้งต้นโดยที่เอาปีนี้เนี่ยนะฮะห้าสิบเจ็ด เป็นปีฐาน จะเห็นว่าจีนเนี่ยจะมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับที่เพิ่มขึ้นนะฮะจากเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กว่าล้านคนจะเพิ่มขึ้นไปถึง หนึ่งพันสามร้อย ล้านคนเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นมากที่สุดเลยครับ ห้าจุดเจ็ด
ค่ะ
ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะฮะในขณะที่สหรัฐเนี่ยจะตกไปอยู่ที่อันดับที่สองนะครับจะเพิ่มขึ้นแค่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ต่อปีเท่านั้นนะฮะตามมาด้วยอินเดียนะครับและอินโดนีเซียครับประชากรเยอะที่สุดในอาเซียนด้วยนะฮะจะมาอยู่ที่อันดับที่ สี่ ของโลก และปิดท้ายด้วยบราซิลอยู่ที่อันดับที่ ห้า ของโลกครับแต่ตัวเลขที่น่าสนใจเนี่ยนอกจากของการเดินทางในเรื่องของผู้โดยสารแล้วนะครับนักบินก็ขาดไม่ได้เลยนะครับเขาบอกว่าในอีก
ค่ะ
ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยในภูมิภาคเอเชียของเราเนี่ยจะต้องการจำนวนนักบินถึง สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน คน ตอนนี้เนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ ห้าหมื่น คนเท่านั้นนะฮะ
โอ้โห นี่ก็ต้องมีปัญหาในการผลิตด้วยใช่ไหมคะการจะที่จะสร้างนักบินแต่ละคน
ยังต้องการอีกเยอะทีเดียว ใช่ครับ อืมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องจำเป็นจะต้องผลิตให้ทันให้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นความท้าทายที่จะเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมการบินนะคะ มาดูอีกเรื่องหนึ่งกันบ้างนะคะอาจารย์เป็นเรื่องเชิงสังคมค่ะ
ครับ
ที่ประเทศเวียดนามนะคะ มีพาดหัวจากตัวแชร์นิวส์ค่ะ บอกว่า ban on same sex marriage to be lifted next year in Vietnam ก็ทางการเวียดนามนะคะ ได้มีการแก้ไขกฎหมายการแต่งงานและครอบครัว ซึ่งจะมีผลตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปนะคะ
ครับ
แล้วก็กฎหมายที่เข้ามาแทนที่เนี่ยจะเป็นกฎหมายตัวหนึ่งที่ยกเลิกการห้ามการแต่งงานของคนรักเพศเดียวกัน คือเขามีการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้ไปนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็กฎหมายใหม่เนี่ยจะยกเลิกการห้ามการแต่งงานระหว่างคนที่มีเพศสถานะเดียวกันเพื่อ
ครับ
หลีกเลี่ยงการเลือกปฏิบัติต่อคู่รักที่เขาชอบเพศเดียวกันน่ะจะไป
อืม อืม
มีภาษาอังกฤษก็คือ
กีดกัน
discrimination ใช่ไหมคะ
อืมฮะ
จะไปกีดกันจะไปเลือกปฏิบัติต่อเขาทำไมนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเวียดนามจะยกเลิกการแบนแล้ว แต่ว่ายังไม่ยอมรับการแต่งงานระหว่างเพศเดียวกันนะคะ ว่ามีผลทางกฎหมายค่ะ หมายความว่าถ้าเกิดเราเป็นคู่รักร่วมเพศในเวียดนามเนี่ยสามารถไปแต่งงานได้นะ
ครับ
แต่ว่าในเรื่องของสิทธิทางกฎหมายเนี่ยยังไม่ได้
ยังไม่ยอมรับอืม
แต่คือทางนี้นะคะ ทางเวียดนามโดยความเห็นของผู้อำนวยการสถาบันศึกษากฎหมายก็บอกว่าถือว่าเหมาะสมกับประเทศเวียดนามแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าดูจากประวัติศาสตร์ทัศนคติ แล้วก็ดูคำแนะนำจากต่างชาติรวมกัน อันนี้คือทางออกที่ดีที่สุดแล้ว เบื้องต้นคือไม่ห้ามแต่ว่ายังไม่สามารถรับรองได้เลยทีเดียวนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ไม่มีกฎหมายการอนุญาตการจดทะเบียนสมรสระหว่างเพศเดียวกันด้วย แต่คุณอยากจะอยู่ร่วมบ้านเดียวกัน มีทะเบียนบ้านเดียวกัน แล้วก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินบุตรหรือว่าสิทธิต่างๆเนี่ยก็ยังพอได้อยู่
ครับ
กฎหมายยังพอมีการเปิดช่องให้ได้นะคะ ในขณะที่ ปัจจุบันเนี่ยมีเพียง สิบเจ็ด ประเทศเท่านั้นที่มีกฎหมายยอมรับการแต่งงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายของคนเพศเดียวกันค่ะ
ครับ
และถ้ามาดูข้อมูลสถิติเชิงประชากรนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเวียดนามมีกลุ่มคนที่หลากหลายทางเพศเนี่ยประมาณ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น คนค่ะ คิดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดค่ะ
ครับนะครับอันนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวนะฮะใน
ค่ะ
ASEAN Headlines ครับในช่วงหน้า ASEAN Direct นะครับเราจะไปพูดคุยกับผู้สื่อข่าวจากประเทศเกาหลีใต้ครับ
และตอนนี้นะคะ คุณโมนิก้าหรือว่าคุณ Gee-hyun-Suk ผู้สื่อข่าวจากประเทศเกาหลีใต้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ อันยองฮาเซโย
안녕하세요. Hi, Jess and Mickey.
Good evening. Hi.
Good evening.
Okay. Is it cold now in South Korea?
Oh, yes, it's freezing, but it's getting better, I guess.
Yes. Mm-hmm.
Okay, so let's start with the news that you prepared for us. So uh, there's going to be a massive price hike of cigarette in South Korea on January the first, right?
Mm-hmm.
Yeah, so I guess that because of this um, price hike, there's going to be a massive um, cigarette smuggling across the country as well.
Yes, uh, the government said this morning that it will clamp down on hoarding by tobacco product manufacturers and consumers
Mm-hmm.
as the government moves to increase tobacco prices, uh, taxes in two thousand fifteen.
Mm-hmm.
The government previously announced that it would raise tobacco prices by two thousand won, which is equivalent to one dollar eighty cents per pack, uh, increasing the tax burden on smokers.
Mm-hmm. Mm. Mm.
And the increase is surprising because it's the first since two thousand four and is also a hike of almost eighty percent in the average price of cigarettes.
Mm. Mm-hmm.
So how's the government planning to monitor such practices?
Yes, of course. Uh, according to tax and customs officials, they're planning to check the inventory and sales records of all manufacturers to make certain they are not fabricating documents to claim they shipped out products this year when they were actually withholding them in storage.
Mm-hmm.
Well, actually, an eighty percent price hike is quite a lot. So why did the government come to decision, and was there any public backlash?
Mm-hmm. Well, the, initially, the price hike is due to the addition of a special excise tax and other indirect taxes on cigarettes. Uh, policymakers have claimed that the rise in prices will force many people to quit smoking altogether, although
Mm-hmm.
Mm-hmm.
uh, detractors have argued it may not have uh, the desired effect and only put an extra burden on consumers. And of course, there's been a reasonable amount of criticism from smokers here, uh, who claim that the measure is up, uh, is to make up for the ten trillion won tax revenue shortfall this year, and that price hike does not affect people's decision to smoke.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Okay, Monica, thank you very much for joining us.
All right.
All right, thank you.
Thank you.
Happy New Year.
Happy New Year, guys.
Okay, bye.
บ๊ายบาย ค่ะ คุณโมนิก้านะคะ
ครับ
จากประเทศเกาหลีใต้ก็บอกว่า โอ้โห ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลกำลังจะขึ้นภาษี
ครับ
ยาสูบนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมที่จะถึงนี้อีกไม่กี่วันนี้เองแต่ว่าแหมพอจะขึ้นราคาขึ้นภาษีอย่างเงี้ย
ครับ
ราคาบุหรี่ ราคายาสูบก็ต้องสูงขึ้นใช่ไหมคะ
ครับ
พอสูงขึ้นเกิดการกักตุนสินค้าแน่นอนค่ะอาจารย์คะ
ใช่ครับ นั่นก็มีความห่วงกังวลว่าถึงขนาดจะมีการลักลอบนำออกมาจากต่างประเทศเข้ามาด้วยนะครับ
ค่ะ
การขึ้นภาษีครั้งนี้นี่ถือว่าขึ้นเยอะทีเดียวนะ
ค่ะ
ขึ้นถึง แปด สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของภาษีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทั้งนี้นะครับราคาเนี่ยนะฮะจากเดิมเนี่ยนะจะเพิ่มราคาไป สองพัน วอนนะฮะหรือว่าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ หกสิบ บาทต่อ หนึ่ง กล่องนะฮะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการเพิ่มภาษียาสูบครั้งแรกในรอบหลายปีด้วยนะคะและทีนี้เนี่ยทางฝ่ายนโยบายก็บอกว่าที่จะขึ้นภาษีก็เป็นเพราะว่าน่าจะช่วยให้คนสูบบุหรี่ลดลงด้วยได้บ้างเพราะว่าราคามันแพงขึ้นก็อาจจะต้องประหยัดนะคะแต่ว่าแม้บรรดานักสูบก็บอกว่าถ้าฉันจะสูบสักอย่างเนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะมันก็ไม่มีผล
ใช่ครับ ฮะ ก็ยอมนะฮะเพราะว่าเกาหลีใต้เนี่ยจากตัวเลขเนี่ยก็ถือเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีผู้สูบบุหรี่เนี่ยค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวจาก ASEAN Direct ของประเทศคู่ค้าเรานะคะตอนนี้มาดูกันที่รายงานพิเศษกันบ้างค่ะกับ
ครับ
ห้า ข่าวเด่นอาเซียนนะคะวันนี้มาเป็นอันดับที่สี่แล้วค่ะเป็นเรื่องพัฒนาการของประเทศเมียนมานะคะซึ่งโอ้โหถนนทุกสายมุ่งสู่เมียนมาจริงๆนะคะหลังจากเปิดประเทศไปติดตามได้ในรายงานพิเศษฉบับนี้ค่ะ
เป็นเรื่องอะไรฮะ อืมครับ มุ่งสู่เมียนมาครับ
หลังจากเปิดประเทศได้เพียง สี่ ปี พัฒนาของเมียนมาเห็นเด่นชัดในแทบทุกด้าน กระทรวงการโรงแรมและการท่องเที่ยวแห่งเมียนมาระบุว่า ในปีที่แล้วมีชาวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศกว่า สอง ล้านคน สร้างรายได้กว่า สามหมื่น ล้านบาท ในขณะที่นักท่องเที่ยวเอเชียถือเป็นนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของเมียนมาอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีนักท่องเที่ยวไทยมากที่สุดที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมียนมาตั้งเป้าดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวน สาม ล้านคนภายในปีหน้า และ เจ็ดจุดห้า ล้านคนภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในปีที่แล้วรัฐบาลเมียนมาได้ผ่อนกฎเอื้อต่างชาติลงทุนโรงแรมเพื่อแก้ปัญหาห้องพักไม่เพียงพอ ทำให้เครือโรงแรมชั้นนำต่างๆแห่แหนกันเข้าไปปักหลักแล้ว และล่าสุดในเดือนกันยายนที่ผ่านมา ไอบิส ก็ได้ประกาศขยายการลงทุนโรงแรมราคาประหยัด เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนื่องจากการให้บริการระดับนี้ยังคงขาดแคลน ในส่วนของราคาที่ดินนั้นเพิ่มเป็นเท่าตัว นอกจากนครย่างกุ้งและเมืองใหญ่อื่นๆแล้ว เมืองยองชเว ซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านที่จะผ่านไปสู่ทะเลสาบอินเล ราคาที่ดินเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเช่นกัน นับจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในขณะที่มันดาเลเตรียมขยายพื้นที่ทางตอนเหนือเปลี่ยนนาข้าวให้กลายเป็นโครงการบ้านจัดสรรในปีหน้า ขณะที่นายอ่องนางอู จากคณะกรรมาธิการการลงทุนของเมียนมาเปิดเผยว่า ปริมาณการลงทุนตรงหรือว่า เอฟ ดี ไอ ของนักลงทุนต่างชาตินั้น จนถึงสิ้นเดือนกันยายนปีที่ผ่านมา สูงถึงกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ซึ่งเกินกว่าเป้าหมายแล้ว ด้านการสื่อสารประชาชนเริ่มเป็นเจ้าของสมาร์ทโฟนอย่างแพร่หลาย จากการที่บริษัทต่างชาติอย่างเทเลนอร์และอูเรดู ได้รับสัมปทานให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ ทำให้ราคาซิมการ์ดถูกลงอย่างมาก จากเมื่อก่อนใบละ หนึ่งแสน บาท ปัจจุบันเหลือเพียง สี่สิบห้า บาทเท่านั้น ในขณะที่ด้านการศึกษาล่าสุด มหาวิทยาลัยย่างกุ้ง ได้ประกาศเปิดสอนหลักสูตรรัฐศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง หลังจากวิชานี้ในทุกสถาบันได้ถูกยกเลิกไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยรัฐบาลทหาร ส่วนบทบาทของเมียนมาในเวทีโลกเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานั้น ในฐานะประธานอาเซียน เมียนมาก็ได้พิสูจน์แล้วว่าสามารถเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนและการประชุมอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้อย่างดี อย่างไรก็ตาม ประธานาธิบดีบารักโอบามาผู้นำสหรัฐก็ได้แสดงความกังวลว่าพัฒนาการของเมียนมาแม้จะมีความคืบหน้า แต่ยังไม่อยู่ในระดับเทียบเท่าที่ประชาคมโลกตั้งความคาดหวังไว้ และยังมีความถดถอยและล่าช้าในนโยบายปฏิรูปบางประการ โดยเฉพาะการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานต่อชนกลุ่มน้อย การคุมขังนักโทษการเมือง และการจำกัดเสรีภาพในการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนบางประการ เกตปริยาแก้วแสนเมือง ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์ รายงาน
อือหือนะครับเมียนมาก็เป็นจุดสนใจนะของสื่อมวลชนทั่วประเทศเลยนะทั่วโลกเลยก็ว่าได้อย่างทีมงานของเรานี่ก็ส่งไปที่เมียนมามาใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็สังเกตเห็นได้ชัดเลยนะคะว่ามีพัฒนาการอย่างก้าวกระโดดในทุกๆด้านเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสื่อ เป็นเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว
ฮะ
หรือแม้กระทั่งการศึกษาด้วยนะคะ ก็ต้องเอาใจช่วยให้กับประเทศสมาชิกอาเซียนของเราค่ะ
ครับ ครับเอาละครับมาส่งท้ายวันนี้นะครับด้วยเพลงจากประเทศเกาหลีใต้กันคุณโมนิก้าเนี่ยครับฝากเพลงหนึ่งมานะชื่อว่าเพลง
ค่ะ
Darling นะฮะแหมก็ Darling นั่นเองนะครับหวานใจเนี่ยนะครับโดยศิลปินที่ชื่อว่า
ค่ะ
Girls Day นะครับจะเพราะแค่ไหนเดี๋ยวเราไปฟังกันท้ายรายการนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนหมดหน้าที่ลงแล้วนะฮะช่วงหน้าไปติดตามข่าวต่างประเทศกันผมเจษฎาสาราทอง
ค่ะ ดิฉันธัญชนกจงยศยิ่ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ